สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนสายๆนะคะ บ้านคุณแม่น้องหมวยอุดรธานี เริ่มแดดออกแต่ก็แดดหนาวนะพี่น้อง ไม้ไผ่คุณพ่อตัดมาไว้ถ้าเฮ็ดโรงเรือนเห็ดนะคะ ตัดไว้ถ้าเฮ็ดโรงเรือนเห็ดพี่น้อง บรรยากาศหนาว มีแดดแต่ก็หนาวนะคะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศจั่งซี้น้องหมวยเพิ่นก็มานั่งอาบแดดนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ย่างชมวิว ย่างชมอากาศไปนะคะ ทิวทัศน์บ้านเฮาก็ดี อากาศก็ดีพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ คุณแม่อยากสิบอกว่า อาการของน้องลาวก็ดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะน้องหมวย
สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ คุณลูก
ผู้ใดมาพุ่น
มากับเพิ่นรออยู่หั่นล่ะ อยากจะสัมภาษณ์น้องหมวย เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อาการดีขึ้นปกติบ่คะคุณลูก
ดีขึ้นปกติจ้า
สามารถเฮ็ดการเฮ็ดงานได้แล้วเนาะ
จ้า
กับเวลาที่เฮารักษาอันยาวนานนะคะ ใช้เวลามายาวนาน น้องเพิ่นก็ดีขึ้นนะคะ พี่น้อง น้องเพิ่นก็สามารถเฮ็ดการเฮ็ดงานได้ทุกอย่างปกติ ทุกอย่างโอเค ร่างกายน้องหมวยก็พร้อมนะคะ ก็ดีใจนะคะ ที่น้องลาวคิดได้ทำได้ ฮู้จักทำมาหากินแล้วค่ะพี่น้อง ฮู้จักเฮ็ดแรงเฮ็ดงาน ฮู้จักเฮ็ดทุกอย่างแล้วค่ะ บ่ต้องบอกนะคะ ให้น้องลาวเฮ็ดด้วยตัวลาวเองนะคะ พี่น้อง <coughs> ทุกมื้อนี้เจ้ามีความคิดว่าจั่งใดแล้วน้องหมวย
ก็มีความคิดว่าอยากไปเฮ็ดงานเก็บเงินออกรถ
อยากไปเฮ็ดงาน โอ้ย เก็บเงินออกแต่รถแท้น้อ รถหยังน้อ รถจักรยานบ่
รถมอเตอร์ไซค์
โอ้ย เจ้ายังบ่ทันได้เข็ดติมอไซค์เดี๋ยวนี้ เจ้ายังสิออกอีกอยู่ติ ฮะ โอ้ย เขาขี่รถปิกอัพรถเก๋งกันแล้ว มอไซค์เขาบ่ขี่ดอกมันหนาว <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อค่ะ น้องลาวก็เริ่มอาการคิดได้ทุกอย่างปกติดีตาม เป็นน้องหมวยคนเก่านะคะ ฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็ให้เวลาน้องอีกสักพักหนึ่งนะคะ พี่น้อง เพื่อน้องลาวจะร่างกายเข้มแข็งขึ้นมาดีกว่านี้นะคะ จิตใจเข้มแข็งนะคะ ขอกำลังใจจาก FC นะจ้า
จ้า ขอกำลังใจจาก FC ก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยนำเด้อจ้า ก็สิพยายามตั้งใจจ้า
ค่ะ FC เพิ่นได้ยินคำนี้เพิ่นก็ดีใจแล้วล่ะ คิดได้ทำได้ด้วยตัวเองลูก มีการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ เฮาฮู้จักว่าสิ่งใดดีบ่ดีแล้ว เฮาก็เลือกทางเดินของเฮานะคะ โอกาสยังมีให้เสมอค่ะคุณลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋า ขอบคุณไปทางอ้ายจอนนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ที่คอยให้กำลังใจน้องหมวย อยากบอกพี่น้องว่าตอนนี้คุณแม่ว่าน้องหมวยดีขึ้นหลายเติบ หายปกติขึ้นแล้วค่ะ เป็นปกติสามารถทำงานได้นะคะ ทุกอย่างโอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า